ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมมาทำ กระชังใส่ปลาพี่น้อง ที่ท่านผู้ชมว่าผมไปหว่านปลาไม่มีกระชังใส่พี่น้อง ให้ผมไปซื้อกระชังมาใส่ปลา ผมว่าผมทำดูเองดีกว่าพี่น้องนี่ผมไปซื้อเชือกมาพี่น้อง เชือกนี้ก็ใจ15 บาทพี่น้องอุปกรณ์ก็มีแค่นี้พี่น้องมีดาม แล้วก็มีชุนครับนี่ เดี๋ยวเราจะมาดูอุปกรณ์กันใกล้ๆพี่น้อง นี่ครับอุปกรณ์เราก็มี ชุนพี่น้องแล้วก็มีเชือก ดามพี่น้องแต่ที่อื่นรู้เรียกอะไรไม่รู้พี่น้องผมเรียกดามที่บ้านผม มัน ไอ4 เซนนี่พี่น้องนี่นะ มันจะทำ4 เซน นี่ครับ2 เซนเวลาเราสานไปมันจะได้4 เซนพอดี เชือกนี้ก็ประมาณ มิลหนึ่งพี่น้อง เนี่ยเชือกเนี่ย ผมถ่ายไปรอบนึงแล้วพี่น้องเนี่ย แต่โทรศัพท์มันมีปัญหามันโหลดลงไม่ได้ <laughs> มันก็เลย ทำ2 ครั้งแล้วพี่น้องนี่นี่ก็ถ่ายอีกรอบหนึ่งนี่โทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งนี่ก็โทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่ง อีกเครื่องนี้ ไอ้นั่นเต็มพี่น้องโหลดลงไม่ได้ ไอ้เครื่องนี้มีปัญหา ก็เลยนั่นไม่ได้พี่น้องต้องทำใหม่พี่น้อง อันดับแรกพี่น้องเราทำให้มันบานมั่งนี่ก่อนเพื่อมันเป็น ทางตูดมันนะพี่น้องทางด้านล่างมันนะ ให้มันบานออกมาอย่างนี้ก่อนแล้วค่อยทำมาอย่างนี้ เนี่ยเราค่อยทำมาอย่างนี้ ทำขึ้นมาอย่างนี้ เราจะเอาใหญ่ขนาดไหนแล้วก็ ดูจากความกว้างของมันไม่น้องเนี่ยนะ ความกว้างของตัวเนี้ย ทางด้านล่างมันนะ นี่ครับตอนทำแรกเป็นแบบนี้นี่ ตัวนี้มันจะมีอยู่18พี่น้องเนี่ย ตัวแรกเดี๋ยวมาดูกันเลยครับ อันดับแรกพี่น้องเราตอกตะปูไปก่อน ตอกสองด้านพี่น้องนี่นี่ด้านนึง แล้วก็ตัดเชือกมาพี่น้องนี่ตัดเชือก ประมาณเมตรหนึ่งเลย พอกะว่าเราขึงได้ขึงอย่างนี้ได้นะ อันนี้ผมจะทบ2 เส้นพี่น้องถ้าใส่เส้นเดียวมันจะเล็กเกินไป เพราะว่าตัวข้างล่างมันจะรับน้ำหนักพี่น้องตัวอยู่ข้างล่างด้านล่าง แล้วก็มัดนี่พี่น้อง รอบที่3แล้วนะพี่น้องเนี่ยถ่ายคลิป <laughs> นี่ครับ เสร็จแล้วก็มัดด้านนี้พี่น้องนี่ด้านนึง มัดตึงๆหน่อยพี่น้องมัดตึงๆหน่อย นี่ครับ นี่ แล้วก็มา เอานี่มา ตัวนี้เชือกเส้นเดียวกันพี่น้องนี่นะ เนี่ย แล้วก็สอดทั้งสองเส้นเลย <coughs> แล้วก็มัดพี่น้อง มัดให้มันอยู่พี่น้อง มันต้องสองทบก่อนมันรูด ให้มันนั่น นี่ครับ อยู่ลักษณะนี้พี่น้อง นี่ก็ชุดอีกด้านหนึ่ง เราก็จับมาอย่างนี้พี่น้องนี่ สอดไปใต้ล่างนี่ ใต้เชือก นี่ เลี้ยงใหม่ครับ อยู่ตรงนี้ จับมาอย่างนี้ สอดไปใต้ล่าง แล้วก็สอดไปอย่างนี้ นี่ครับ แล้วก็เอาเนี่ย เขี่ยตัวนี้ออกมา เนี่ยให้ตัวนี้วิ่งออกมาเนี่ย ตัวนี้วิ่งมาแล้วก็สอดตัวนี้ ก่อนที่เราจะสอดทะลุเราก็ดึงให้มันติดก่อน นี่ครับจับตัวนี้ดึงอย่างเงี้ย นี่ครับ แล้วก็สอดทะลุไป นี่มันก็จะเป็นลักษณะนี้ ดูไหมนะครับสอดไปใต้ล่าง แล้วก็สอดทะลุไป แล้วก็ไปเคลียร์มา เคลียร์ตัวนี้มันปิ้นออกมาเนี่ย มันก็จะปิ้นออกมาแล้วก็ใส่ตัวนี้ ดึงตรงนี้ แล้วก็สอดทะลุตัวนี้นี่สอดทะลุตัวนี้แหละ บิดพี่น้อง นี่ครับ เดี๋ยวพี่น้อง อาจจะไม่ค่อยชัดนะนี่ดูไปนะ เนี่ยถอยนิดนึงพี่น้องใกล้เกินเปล่า นี่ครับ ดูหางหน่อย จับสอดไว้นี่ แล้วก็สอดนี่ทะลุ นี่แวบ นี่ครับ แล้วเอานี่เขี่ยมาเขี่ยตรงเนี้ย เขี่ยปุ๊บเนี่ยตัวนี้มันจะปิ้นออกมาเนี่ย เราจะสอดทะลุตรงนี้แหละ ก่อนที่เราจะสอดทะลุเราจับตรงนี้ดึงก่อน นี่ครับ แล้วก็นิ้วกดตรงนี้ไว้ แล้วค่อยสอดทะลุมา นี่ครับ คงจะเข้าใจนะครับ มือจะบังหน่อยนะพี่น้องนี่นะ ท่านใดนั่นก็สอบถามได้นะครับพี่น้องคอมเมนต์สอบถามได้ ท่านใดมี นั่นก็แนะนำได้นะครับนี่ครับทำอย่างนี้ให้ได้17พี่น้องแต่ผมจะทำ18แต่18ตอนที่เราเอาตัวนี้มาต่อกันมันจะเป็น18พอดีเลย เราจะต่อตัวนี้ เวลามันเป็นวงกลมจะต่อตัวนี้ แต่เราทำตัวนี้17ดูใหม่อีกครั้งนะครับ จับมานี่แล้วก็ สอดตรงนี้ นี่ครับ แล้วก็ไปเขี่ยตัวนี้ออกมา ปุ๊บเนี่ยตอนนี้มันก็จะปิ้นออกมาเนี่ย เราจะถอดทะลุตัวนี้แหละเนี่ยแต่เราดึงตัวนี้ก่อน เนี่ยอยู่อย่างเงี้ย แล้วก็ถอดทะลุเวบมานี่ นี่ครับ เดี๋ยวผมทำครบก่อนพี่น้องแล้วค่อยมาดูอีก ทีนึง นี่ครับ มันก็ครบ17แล้วพี่น้อง17แล้วก็แกะ เชือกนี้ออก แกะสองด้านเลยพี่น้อง นี่เป็นเชือกชุนพี่น้องเนี่ย ชุนอยู่ฝั่ง เนี่ยแกะสองอันเนี่ย นี่ครับ แล้วก็เอาออกมา นี่ครับ เชือกชุนอยู่ฝั่งนู้นพี่น้องนั่นนะ เนี่ย แล้วก็พลิกมาด้านนี้เนี่ย แล้วก็ ดึงให้มันติดกันพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ ก็จัดให้มันสวยๆหน่อย เชือกที่เราขึงกี้เนี่ยเอามามัด นี่ครับเนี่ยเชือกชุนอยู่ฝั่งนี้นะครับนี่ นี่ครับ มัดได้แบบนี้นะ พอเราดึงมัดมันก็จะเป็นวงกลมพี่น้อง นี่ ตัวที่เราขึงนี่ครับ ตัวชุนก็จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งนี่ แล้วก็ตัวนี้แล้วก็ ดึงมาให้มันดึงไปนี้ แล้วก็มัดตรงนี้ ขอตรงนี้ไว้ นี่ครับ ก็เราจะสานนะพี่น้อง นี่แล้วก็ไปเกาะ กับตะปูนี่ ที่เราตอกไว้นั่นแหละ นี่ครับ ตัวนี้มัน17แล้วนะพี่น้องเนี่ย17พอเรา รวบตัวนี้อีกต่อกันตรงนี้มันก็จะเป็น18พอดีเนี่ย ถ้าเป็นแหก็เป็นเสานะ18เสานะตัวเนี้ย บางทีโตผมก็จับมาอย่างนี้เลยพี่น้องนี่ จับมาอย่างนี้เท่ากันผมก็จับมาอย่างนี้เลย ง่ายดี <laughs> นี่ครับ จับไว้แล้วกันนี่ นี่ครับ ตัวนี้ก็จะได้18พี่น้องตรงที่เราโต มัดด้านหนึ่งแล้วก็มัดอีกด้านหนึ่ง มัดด้านเดียวไม่อยู่พี่น้องรูด ต้องมัดสองด้าน นี่ครับ มันก็จะเป็นวงกลมนะครับนี่ แล้วก็สานรอบนี้พี่น้องนี่ แต่เราก็ต้องใส่เคเลยนะพี่น้องเนี่ยตรงเนี้ย ใส่เคตั้งแต่ตรงที่ต่อเลยเนี่ย เดี๋ยวพี่น้องจัดกล้องใหม่ก่อน นี่ครับ อันนี้เราบอกตัวที่อยู่ด้านล่างเราพันพี่น้องพันตรงนี้ แล้วก็ดึงตัวนี้เข้าติดตัวนี้ เราจะใส่เคตรงนี้ก่อนนะพี่น้องเนี่ย แล้วก็สอดกลับไปที่เดิมเนี่ย ตรงกลางสอดตรงกลาง นี่ครับ แล้วก็นิ้วโป้งกดตัวนี้ไว้ อ้อมรอบเดียวพี่น้อง ถ้าทำสองรอบมันไม่สวยพี่น้องปมมันใหญ่ เพราะเชือกมันใหญ่ ผมลองดูแล้วลองดูอีกที่ทำตอนแรก นี่ มันก็จะได้เขมาพี่น้องนี่ อันนี้เราก็จะสานพี่น้องสานเราก็สานเหมือนเหนั่นแหละ ของเกี่ยวก้อยนะของพี่น้อง มันเร็วดี พอสานเสร็จแล้วก็ ใส่เคอีกพี่น้องสอดตรงกลางสอดอันเดิมอันเก่านะ กดไว้แล้วก็อ้อมนี่ ผมอ้อมมัดไว้เฉยๆพี่น้องเพราะว่า มันเป็นถุงมันไม่ใช่เหมือนแหพี่น้องนี่ครับ มันก็จะได้เคมา แล้วก็สานเรื่อยๆพี่น้องจนกว่าจะเสร็จ อันดับแรกนะครับจับเนี่ยตัวเนี้ย แล้วหมุน หมุนให้มันบิดอ่ะ เนี่ยหมุนให้มันบิดอย่างเงี้ย แล้วก็มัดช้อนตัวนี้ แล้วก็เอาออกแล้วก็สอด นี่ครับ แล้วก็วางเคอีก เนี่ยสอดตรงกลางเนี่ย ตรงกลางอันเดิมนั่นแหละ ยังดูไหมนะครับเดี๋ยวค่อยมาดูตอนที่ผมสานรอบแล้ว ทำอย่างนี้ เอี้ยวไปอย่างนี้นี่ เนี่ย ตัวนี้มันจะบิดอยู่ไหมพี่น้องเนี่ย ว่าสอดตัวนี้นี่ แล้วเอามันออก เนี่ย แล้วก็ถอดมันทะลุมา นี่ครับ แล้วก็สอดไปแล้วนี่ที่เดิมนั่นแหละนี่ แล้วเราต้องการให้มันบานนะพี่น้องให้มันเป็นทางด้านล่างของกระชังอ่ะ บานเหมือนตัวแรกที่ผมให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะ นี่จะดึงให้ท่านผู้ชมได้ดูพี่น้อง นี่ครับ มันก็จะเป็นเขนี่ เป็นทุกอันเลยใส่ทุกอันเลยพี่น้องนี่ นี่ครับ ตรงนี้ตรงที่รอยต่อ ตรงรอยต่อก็ต้องใส่พี่น้อง เดี๋ยวมาดูตอนที่ผมทำรอบแล้วพี่น้อง นี่กำลังจะรอบแล้วพี่น้องเหลืออันเดียว รอบแล้วพี่น้อง นี่ครับมันเดียวจะมีแขอยู่ทุกอันพี่น้องนี่ ถ้าเราไม่ใส่แขมันไม่บานพี่น้องมันจะไม่บานอย่างนี้ แล้วเราก็เอาตัวนี้มาต่อกันตรงนี้ นี่ครับ วิธีต่อของผมผมก็จับอย่างนี้เลยพี่น้องนี่จับมาเท่าๆกันอย่างนี้ แล้วผมก็จับอย่างนี้ นี่ครับ แล้วก็ เอาตัวเนี้ยออกมานี่ แล้วก็สอดตรงนี้ ทำเหมือนเรามัดนะพี่น้องมัดไว้เฉยๆ นี่ เอามือกดตรงนี้ไว้นี่ ก่อนที่เราจะดึงเชือก พี่น้อง เรามัดข้างเดียวก่อนพี่น้อง แล้วก็เอาอีกด้านหนึ่งมา แล้วก็มัดทบอีกรอบหนึ่งมัดทบสองรอบ นี่ครับอันนี้ก็อยู่แล้วนี่ ครับ แล้วเราก็สาน เดี๋ยวพี่น้องถอยกล้องหน่อย ใกล้เกิน เอาดามมานี่ เราพันข้างนึงพี่น้องเนี่ยพันข้างนึงแล้วก็ดึงให้มันตัวนี้มันติดเนี่ย แล้วก็สาน แล้วก็สานนี่แหละนี่ครับเนี่ย แล้วก็จับสองเส้นเนี่ยดึงเนี่ย ตัวที่มีชุนอะ ดึงให้มันติด กระดามอะ พอมันติดแล้วก็ปล่อยนิ้วก้อยเนี่ย แล้วเราก็ดึงเนี่ย นี่ครับ ทีนี้ก็ได้แล้วนี่ แล้วก็เกี่ยวตรงนี้แหละ นี่ครับ นี่ครับ เนี่ยตรงที่เราใส่เคพี่น้องนี่ นี่ สานแบบนี้พี่น้องจนรอบ เนี่ย รอบมันก็จะเป็นลักษณะนี้ นี่ครับ เดี๋ยวมาดูตอนที่ผมสานรอบก่อนตัวนี้ นี่ครับ ครับ นี่ผมก็สานรอบแล้วพี่น้องนี่ นี่รอบที่หนึ่งรอบที่สองรอบที่สาม อันนี้ เป็นตาเดียวพี่น้องเป็นตาเดียวใส่เค ไม่งั้นมันจะไม่บานพี่น้องไอเชือกมันแข็ง บางคนก็ทำแบบนี้พี่น้องไอ ต่อเชือก นี่ จับสองเส้นมานี่ แล้วก็ มัดตรงนี้ก่อน นี่ครับมัดตรงนี้ เนี่ย เอาตัวนี้ใส่ นี่ครับ ดึงตัวนี้รัดเข้าไปนี่ ตัวใหม่ที่เรามัดเนี่ย ดึงให้มันเท่ากันเนี่ย ดึงเนี่ย นี่ครับ นี่ นี่ครับ มาก็จับไว้ จับไว้เราก็อ้อมมัด อีกรอบหนึ่ง ว่ามันจะไม่อยู่ นี่ครับ อย่างนี้ก็ได้แล้วพี่น้อง เห็นหรือเปล่าพี่น้องเมื่อกี้นี้ เดี๋ยวดูรอบใหม่พี่น้อง พอเราได้มาอย่างนี้แล้วเราก็สานอีกพี่น้อง สานไปเรื่อยพี่น้องสานไปเรื่อยใส่เคไปเรื่อย ตาหนึ่งก็ใส่เคตาหนึ่งก็ใส่เค ตอนแรกๆมันอาจจะยุ่งยากหน่อยพี่น้อง เพราะมันแคบ ท่านผู้ชมดูอาจจะงงด้วยแหละ นี่มันจะอยู่ลักษณะนี้ นี่ครับเราก็ดึงสองเส้นเนี่ย ให้มันติดตัวนี้นี่ เพื่อให้ ตามันเท่าๆกันพี่น้อง เดี๋ยวถอยดูพี่น้อง นี่ครับ เนี่ย มา มาตานี้เราต้องใส่เคพี่น้องเนี่ยตรงนี้ มันตรงกับตรงนี้ ตรงมัน ถ้าเรามาใส่มันจะแข็งพี่น้องมันไม่ค่อยบานเพราะเชือกนี้มันแข็ง มันไม่เหมือนเชือกไนลอนเชือกนั้นเชือกที่สานแหมันจะบานง่ายอันนี้ไม่ค่อยบาน แล้วก็ใส่เคตรงนี้อีก เดี๋ยวผมสานนี่รอบก่อนพี่น้องเรามาดูตอนที่ผมใส่เคนี่อีก นี่ก็รอบแล้วพี่น้องจนผมเต่าตรงนี้แล้ว นี่ครับแล้วก็นี่มันจะต้องบานแบบนี้นะพี่น้องนี่ ทำให้มันบานอย่างเงี้ย แต่ตอนที่เราสานมันก็จะหุบลงมาก่อน แต่เราใส่เขไว้แล้วมันยังไงมันก็บานพี่น้อง นี่ครับ เนี่ยตรงที่เราใส่เขพี่น้องนี่ เราก็จะใส่ตรงนี้เลยอีกอัน ใส่ให้มันตรงกันอ่ะ ตรงกันทุกตาเลย ตรงไหนที่มีเขนี่ครับ ตาเดียวใส่เขพี่น้องเพราะว่าถ้าสองตามันนั่นเกินมัน เพราะเชือกมันแข็งพี่น้องมันจะไม่บานมันไม่ค่อยบาน นี่เราก็ใส่เคก่อน อย่าลืมนี่ตรงนี้ตรงรอยต่อ มักจะลืมพี่น้อง นี่ มันก็ใส่แค่แล้ว ตรงกัน แล้วก็สานต่อไป นี่ครับนี่เคแล้วตรงนี้ ใส่เคก็เหมือนเดิมพี่น้องเนี่ยสอดไปตรงกลางเนี่ย ตรงที่เดิมมันอะ ผมอ้อมรอบเดียวพี่น้องเพราะว่าอ้อมสองรอบมัน ปมตัวนี้มันจะใหญ่เนี่ย เรามาดูพี่น้อง เคมตรงกันแบบไหน นี่ครับ มันจะมีเคนะครับตรงกันนะตรงนี้ ตรงกันกับอันแรกเนี่ยอันเสาเนี่ย มันจะต้องตรงกันมัน นี่ครับตาเดียวครับนี่ตาหนึ่ง ใส่เค ครับ คลิปนี้ก็ต้องจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันยาวเกินไปพี่น้องเดี๋ยวจะลงคลิปนี้จะเป็น EP 1พี่น้อง หรือว่าตอนที่1ถ้าท่านใดสนใจเกี่ยวกับรอบเกี่ยวกับทำใจทำรอบนะครับสานแหก็เข้าไปดูได้นะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ ช่องลุงโยชน์หาเช้ากินค่ำ ดูใต้คลิปนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อพี่น้อง และกดติดตามนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอสวัสดีครับ เดี๋ยวมาเจอกัน EP 2 พี่น้อง หรือว่าตอนที่ 2 นี่ตอนที่ 1 หรือว่า EP 1 คลิปนี้ก็ต้องขอสวัสดีครับ